สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดี FC, เอฟซีเบอร์สกูทุกคนเนาะพี่น้องบึงสภาพบึงส,สแสลตื่นนอนมากคะห่าเนียยุงเนี่ยอย่าเลยพี่น้องมีส่วนชวนไปกินับเปียอาหารจิ้มเค็มเพื่นเนาะพี่น้นอ,นองไ,ไ,ปไ,ไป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 ทายเบึงดนแล้วแต่แท้จริงกับไปเกือบทุกมือแล้วนาะพี่น้องงานเสร็จอยู่แล้วฮาวเมส ท,ทายคลิปนี้เบิรงกเนาะสิไปกับสะอ่อนเนาะวะยังถาเพิ่นแต่งเครื่องถ้าอา,นาบน้ำเราพี่น้องเพราะว่าสิไปกินซะก่อนแล้วสและสะลิสมาซักเครื่องอย่าอาบน้ำรังเนาะอากาศมันหอนเวลาอากาศหอนแห้งแห้งพี่น้องสั่นแหลงเผาไหม่คักแทะมันโทษนะสะอ่อนจนอาบน้ำแล้วสะสและยังเนาะสิเมื่อซักเครื่องเมื่อซักเครื่องซะก่อนอย่าอาบน้ำเนางให้ไปกินข้าวก่อนใครจะเห็นก็แล้ว่ันแล้วเด้ตามกับหัวพวกอันนี้โอ,คอ,คอ,กกอเคก<ต>็<อ>แ,แ,แล้วกันแล้ว อ่นแนแลแล้วก็แหล่เงี้ยนี่ต้องยุ่งกับพี่น้องเลยแแท้แง่เป็นซีสองีปุ่นอ่ะสามสีซีปีับพี่น้องเอ้หนี่ยไปไปปพี่น้องไปอิงได้สะอีอิงเออมันมัน

หน่วยที่สองตัวเองตัเองหน่วยที่สองจ้าหน่วยที่สองกับหัวจะดีหัวกัดเลี้ยงในฝ่ายมนเลี้ยงอาการเหอนหนักกับไปท้อยจะปวดสีงท้องหมากเด้หัวนี่ไปกินขาวเบิดมือกินตะนาบใจชัน เดิน <Army Rip ing out> okay. <c ười> ูมาอยู่ซะมาอยู่จ้วสอกเเฟมถ้าหลโดอีเจ๊นอนก่อนนี่หระอ๋อไดนเลยน่ยแล้วนม คาตะเนี่ยเจค้มเจวานลูกชิ้นลูกชิ้นอะไรวรออะนันขนุปากหม,ม้ออันนี้เป็นฮันด็อกเลยพี่น้องลูกชิ้นอยู่ทั้งนมดับอันนีอูอ่ะบ่ก็จะเอิอเนี่ยเขค้ม,มสลีหอกกะ แม่ขัว่วนใหม่บอกเลยอยิ้มาแต่สาวเป็นแม่ขัว่วเองก็มาแต่สาวทำไมเหี่ย <c oughs> ใช่ใส่ก็จับเฮียมานำฟื้นไหวที่น้องเฮียเปิดหางแข้งเพิ่มยังฟื้นไหวแล้วก็ไปเปิดหางแข้งแล้วเนี่ยตัวหนาะอย่าลุก <c oughs> อย่าล so so ูบย yeah, ื <word Shout> ้ไปเปิดถาดเองกินเองวัดมือมามามาถ่าเอาหม้อสักเค็มนี่รับจอบสักเค็มยู่สักเค็มนักขวัญจะง่าหัวผมมาเป็นทุกมือฉันจะรับเตรียมเครื่องเหล็วพี่น้อโยกใหอยืดหัวสักเค็มชีเหลูกเช้ยแล้วเราบอกกัน ใี่ไหะนี่บอ๊โอเคก็โหลดไงแ้ก็จ้าางยัไงมาจับแลนโอ้วชุกก็ยังไงเลยจะบอกว่ากำ้่ะเขาเล่าเธองบลล่อะไรนะอาวทำอีเป็นน้ำมีดบอะได้มีตัวไหนได้สัอนจอ๋อเลยเออีตว ขินนีกไ็ได้ชอยงขามก็มีส่วนแส้ผทวาก็ไปซื้อลมรเเด็ก่่ะก็ะได้เราจะแล,ล<า>แล้วพักเสริมกับใซื้อ,อเพียว่าคือพืนมซื้อเูแม่นองพักเสริมมันกี่ลายลูกบออ้าวมันนีรร่่ไปเอาไหนไวะก

sao vậy lẽ vậy sao vậy đấy, không bỏ cái xoài bớt, anh có khay lụt may một chút không? à, khay lụt kìa, anh Julia có được khay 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 đến nào, khay lụt đến nào, màu, khay ra, khay hai ha. là ờn khay lụ kìa, có hôm nay ừ, cứ นี่ขักบัวแล้วก็พี่ก็พ้อมพร้อมหน่อยพ้อมหน่อยมืก่อนเอื้อนห้องปอบนะบางคนก็จะเอื้อนข้ซี่ขัาวซี่ก็ต้องหางยื้อไห้เลยให้เขาะเจินซีลาวหาในบ้าน เป็นหานหน่อยแต่วันคนมากินหานเราได้สเข็มพอมีแต่หานเราดนบ้านอันนี้แล้วกระสิหางใหเวลาพวกเอามากินยื่อหัวน่าห้ามไา้มาปุ้งยื้อจะบริการกระปุกใหม่หมอก็ต้องพูดลงเลยอ่ะบอกสเก็ตบ้านนั่นเว้นจักรบอกแล้ว <coughs> không năng vào lạng thôi cái gọi anh ấy với mà dễ anh lo như là chỉ tát nặng xin nó hấp mở hạn bơi cái thay này xin Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì

ว่าก <Yeah. S 1> ินก็เปียกตมนี่นี่ออีก็บอกว่าไข่ซองหลวหลวกินเองเพราะง้ราก็เล่ล้วก็บอกไงนเด้แล้แล้มันโคตรเลยเป็นแล้วใาเกมอ่กินงูวกินงอกินงูวอ่ะงูงูอ่ะคือบุกากินดอกน บอกกินคือเกากระดูก so กินซ you know, an ุกอยู่กินลูกซีหน่อยเลยออดลูกซีแมงลูกซีเอ็นงวนะจ๊ะอยะไรน่ามันซุกอยู่กินได้นะพี่น้องน่ะช่วนนี้ก็ต้องละแวงกับซีงัวจะบอกินซร้อยจุก่าจิบซื้อจิไม่จุกจนโบกาซื้อในตลาดถ้าบ้านเขาขาเองกินอยู่นาะถ้าบ้านเขาเป็นงัวนี่งี้

อาแต่สับเถอว่าเกิ็ไก่นี่วะตอนไหนค่ะบ่อห่อจละมือก็เปิดแต่แ้าค่ะต้องใส,ส่จานละมือาส่วนจานละมือท้ามากามีก็อเห,เห,เหอตุจือกาะมกติแปรหวนี่ยกินแล้วหนก็เค็มนะม่งะี่ทงหนูสีหมูเลหนูสีนเอ็นนี่ว่าจ้าเพิ่มน้ำใส ใส่คอยมาใส่พรออีกได้นี่มันเป็นเด็กเสิร์ฟห่านน้าต้องสเลตเป็นเพอร์น้ำตกด้วจ้ามัะออนเป็นข้าวนตกบงโมพิกต้งผิดอันทีน้องจ๊อเหมือนกันก็จะผิกก็จะก็จะก็อาจจะเสาร์เถอะวะได้ยังหมกผักปูไปนอนปูงูปูปโอ้ กินส้มฮะโบ๊หูโบ๊หาปลาใส่ผิดไทยลืมของพิ่ปลาอาซะตัวไหนกินหวานใซนหนึ่งจีการอ่านี่ประมาณ Tên nhan Quá oh, nó lên lấy... còn những số còn tiền lấy cám tàn của các anh em ăn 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 các kia sống sùng vãn vãn nè ừm, mày đứa kia nó ba con cho luộc ba bé, ừm, tốt ดอกรีเดี๋ยวมาอืมีเลยพี่เพชไปจ้ะอืมออือน้ำลายไปก่อนอือน้ลายเอือกเรกินอืมตัวกับปร้กด้วยคำนึงอืมตัวจะรัพัง แล้วกับซออนเฉลๆอ่ะพาเอามาเนาะพี่น้องจะลืมทายจบคลิปให้เบิรงนยูห์หามียายเข้มเนาะก็เลยมาจบอยู่ห้องนอนแล้วสิพาเก็บเครื่องไปหาซักก่อน,นอนแล้วสิอาบน้ำเนาะกันหอนเอาแห้งเนาะพี่น้องสีซกเครื่องเป็นแล้วแล้วก็ห้ามน้ำอับในเพราะมีแห้งเนาะไปกินกับเปียกเด็กเส้นกับสะอ่อนเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้แฉยๆสิฝากไวส้สำนึกก็นอนไว้พากันใหม่คลิปนะถ้ามาก็อย่าลืมก็ไลค์ก็แชร์ก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจแหละ คลิปต่อไปนีนเด้อบ๊ายบายสวัสดี